สำหรับใน EP ที่ 2 นี้นะครับ เราจะมาพูดถึงว่าเราจะทำยังไงให้สามารถลดน้ำหนักและลดไขมันได้ผลระยะยาวอย่างถาวรและยั่งยืนนะครับ ถ้าใครได้ฟัง EP ที่แล้วเนี่ยจะรู้เลยว่าใน EP ที่ 1 เราพูดไปแล้วว่าปัจจัยสำคัญที่เพียงแค่บอกว่าออกกำลังกายนะ ทานอาหารให้ดี มันไม่ได้ผลเพราะอะไรนะครับ ถ้าใครไม่ได้ฟังลองย้อนไปฟังดูนะครับ แต่ใน EP นี้ครับ เป็น practical และการลงมือทำแล้วเราจะทำยังไงให้สามารถลดน้ำหนักลดไขมันได้อย่างยั่งยืนและถาวร ต้องบอกแบบนี้ครับว่าทั่วโลก globally แล้วกันทั่วโลกเลยนะ ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะ 52% มากกว่า 52% ด้วยซ้ำเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยหรือคุมอาหารเนี่ยทุกคน 52% มากกว่านี้อีกต้องการที่จะลดน้ำหนัก พยายามลดน้ำหนักอยู่ตอนนี้ครึ่งโลกนะครับ ซึ่งเยอะมากๆเลยนะ เพราะเราไม่ได้นับแค่ประเทศไทยเรานับต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอเมริกาฝั่งยุโรปต่างๆด้วยหมดเลย จริงๆ obesity เนี่ยมันก็เป็นปัญหาระดับโลกมาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับ อาจจะด้วยหลายปัจจัยนะฮะที่ทำให้เราเนี่ยมีปริมาณไขมันที่สะสมมากขึ้น น้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่หลายคนเวลาทำเนี่ยเวลาลดน้ำหนักลดไขมันเนี่ยใช้วิธีที่ extreme มากๆก็มีที่ไม่แนะนำไม่ได้ผลระยะยาวก็มี คือมนุษย์ธรรมชาติของมนุษย์แล้วกัน อยากได้อะไรเร็วๆถูกไหมเอายกตัวอย่างง่ายๆให้ทุกคนเห็นภาพเหมือนกันเราพูดถึงในเรื่องของ economics แล้วกันฉันลงทุนวันนี้เท่านี้ฉันอยากได้คืนเท่านี้ภายในระยะเวลาเดือนนึงหรือเร็วกว่านั้นนะครับเปรียบเทียบให้เห็นเหมือนกันฉันคุมอาหารแล้วนะวันนี้ฉันออกกำลังกายแล้วนะวันนี้ภายในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยฉันอยากจะลด5โล10โลหรือเรียกว่า rapid weight loss นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่เราไม่แนะนำเลย ลดมากลดเยอะลดเร็วเป็นสิ่งที่เราไม่ได้แนะนำเลยนะครับเพราะว่าปัญหาที่ตามมามันมากกว่าประโยชน์คือให้โทษมากกว่าประโยชน์ละกันนะครับซึ่งวิธีนี้เนี่ยเราก็ต้องหารูปแบบที่มันเหมาะสมกับเราแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปว่าเราจะทำยังไงให้ลดน้ำหนักได้อย่างดีถาวรยั่งยืนและมั่นคงนะครับปัญหาจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราลดได้หรือไม่ได้นะครับปัญหาจริงๆมันอยู่ที่ว่าเราลดไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถรักษาน้ำหนักที่ลดไปไม่ให้เด้งกลับขึ้นมาได้หลายคนผมเชื่อเลยว่ามีการทำรูปแบบ diet ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการอดมื้อเย็นการทาน low carbohydrate diet การทำ ketogenic diet น้ำหนักลดเร็วมาก1เดือน2เดือนเร็วมากแต่เดือน3เดือน4กลับขึ้นมาเร็วมากเช่นกันมันก็แน่นอนว่าแสดงให้เห็นว่าคุณได้ผลระยะสั้นเท่านั้นนะระยะยาวเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จเราก็ต้องมาดูกันว่าเราจะทำยังไงให้มันประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยมี rate weight loss ที่ต่างกัน หมายความว่าคนที่มีปริมาณน้ำหนักให้ลดเยอะ ก็อาจจะลดได้มากกว่าและเร็วกว่า เทียบกับคนที่ไม่ได้มีน้ำหนักให้ลดเยอะขนาดนั้น ก็อาจจะ เป็นการค่อยๆลดลงนะครับ ไม่ได้มีปริมาณให้ลดเยอะ หรือบางครั้งอาจจะไม่เห็นความแตกต่างเลยด้วยซ้ำว่าเอ้ยนี่ฉันพยายามลดอยู่นะแต่มันไม่ลงเลยนะครับ แต่ก็อย่าลืมอีกนะครับว่าน้ำหนักตัวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราใช้เป็น reference ได้ แต่เราไม่อยากให้ยึดติดกับน้ำหนักตัวซะทีเดียว เพราะการลดไขมันกับลดน้ำหนักเนี่ยมันต่างกันเดี๋ยวเราจะไปคุยกันใน EP อื่นนะครับ แต่ว่าน้ำหนักตัวเนี่ย มีผลกระทบจากหลายปัจจัย การทานอาหารเค็มก็มีผลกระทบต่อน้ำหนักตัว การพักผ่อนไม่เพียงพอก็มีผลกระทบต่อน้ำหนักตัว มีปริมาณกล้ามเนื้อที่เพิ่มมากขึ้น ก็มีผลกระทบต่อน้ำหนักตัว อาหารที่ทานก็มีผลกระทบต่อน้ำหนักตัว แต่สิ่งที่ไม่โกหกเรานั่นก็คือ body composition หรือว่าสัดส่วนไขมันและกล้ามเนื้อในร่างกายของเราครับ เมื่อพูดถึงวิธีการลดน้ำหนักนะครับ หลายคนเนี่ยพยายามทำหลายวิธีมากๆ รูปแบบการ diet ต่างๆ มันมีเยอะมากมายในสังคมเราสมัยนี้นะฮะแทบจะเป็นบางคนเป็นลัทธิด้วยซ้ำไปนะครับว่า เอ้ย ฉันทาน ketogenic diet คุณไม่ทานใช่ไหม คุณอย่ามาคุยกับฉัน หรือคุณต้องทานนะ ก่อนที่เราจะมาคุยกัน มันมีนะคนที่แบบเขาเรียกว่าเคร่งมากๆ แล้วก็ extreme มากๆ กับ diet ที่เราทาน คือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเรื่องของการออกกำลังกายการดูแลสุขภาพเนี่ย มันเป็นพื้นที่สีเทา ไม่มีผิด ไม่มีถูกนะครับ ทุกคนทานอาหาร แต่ไม่ใช่ทุกคนออกกำลังกาย นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเรื่องของการทานอาหารเนี่ยมันคุยกันแล้วบางทีมันก็มีผิดใจกันบ้าง ขัดใจไม่เข้าใจกันบ้าง แต่หลักการของการทานอาหารเนี่ย ทุกคนต้อง apply และสามารถ apply basic nutrition ได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าเราจะทำเป็น specific nutrition ยังไงให้มันเหมาะกับตัวเราเท่านั้นเองนะครับ สิ่งที่เราต้องการครับ เวลาลดน้ำหนักลดไขมันแน่นอนว่าดูผอมลงเพรียวขึ้น รูปร่างดีขึ้น ด้วยวิธีไหนก็ตาม diet ที่เราบอกไปแล้ว หรือบางคน เขาเรียกว่า severe calorie restriction ทานน้อยมากๆ ทานน้อยจนเกินไป แน่นอนว่าเป็นสิ่งที่เราต้องรู้กันอยู่แล้วว่า ถ้าเราทานน้อยเกิด caloric deficit น้ำหนักก็ลดลง ไขมันก็ลดลง แต่ มันจะลดเร็วเกินไปไหม มันจะลดไปแล้วมันจะดีต่อสุขภาพของเราหรือเปล่า อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราจะแก้ วิธีที่เราจะแก้นั่นก็คือ เราจะทำยังไงให้ร่างกายของเราเนี่ยเป็น fat burning machine ร่างกายของเราจะเป็นเตาเผาผลาญไขมันให้ได้ดีที่สุด เราจะทำยังไง เชื่อว่าทุกคนอยากได้ จะดีไหมถ้าเรานั่งอยู่เฉยๆแบบเนี้ย เฮ้ย แต่ว่าฉันมีกล้ามเนื้อมาก ร่างกายฉันเผาผลาญตลอดเวลา ดีไหม ดี ฉันไปกินอะไรก็ได้ ไม่อ้วนเลย เพราะว่าร่างกายมันเผาผลาญได้ดีตลอดเวลา ดีไหม มันก็ดี แต่หลายคนก็ ใช้คำว่า เขาเรียกว่า อายุเป็นข้ออ้างบ้าง จริงๆมันเป็นส่วนหนึ่งอะนะ แต่ว่ามันไม่สามารถเป็นข้อสรุปได้นะครับว่าอายุเยอะแล้วฉันไม่มีสิทธิ์จะเผาผลาญได้กับคนอายุน้อย มันก็อยู่ที่ว่ารูปแบบการสร้างตัวเองเนี่ย คุณสร้างมายังไงตั้งแต่ตอนอายุน้อยจนมาถึงอายุเยอะนะครับ ถ้าแนะนำได้ สิ่งแรกคือสร้างกล้ามเนื้อ การสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันทำให้เรามีอัตราการเผาผลาญในร่างกายที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่เราจะสร้างกล้ามเนื้อได้จากอะไรบ้าง วิ่งหรือเปล่า การวิ่งเป็นรูปแบบการออกกำลังกาย cardio หรือว่าแอโรบิกที่ไม่ใช่รูปแบบการสร้างกล้ามเนื้อ ดังนั้นถ้าคุณจะสร้างกล้ามเนื้อจากการวิ่ง โชคดีครับ มันทำไม่ได้ มันใช้เวลานานมากๆ แล้วมันจะไม่เกิดการสร้างกล้ามเนื้อ เพราะว่า pathway ของ adaptation ร่างกายเรามันต่างกัน aerobic ไปทางหนึ่ง anaerobic weight training ไปอีกทางหนึ่ง จะสร้างกล้ามเนื้อต้องออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน หรือที่เรียกว่า resistance training นะฮะ อันต่อมาออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน เราได้ใช้กล้ามเนื้อไปแล้ว ต้องทำยังไงครับ ทานโปรตีนให้เพียงพอ บางคนนึกว่าทานโปรตีนอย่างเดียวไม่ต้องเล่นเวท ก็สร้างกล้ามเนื้อได้ มันไม่ได้นะ มันต้องใช้ด้วยแล้วถึงจะทานซ่อมแซม มีอะไรให้เสริมสร้าง ไม่งั้นทานเข้ามาอย่างเดียวมันไม่มีอะไรให้ไปเสริมสร้าง มันก็ทำให้โปรตีนที่ทานเข้ามานั้นนะมากเกินไปบางครั้งสะสมเป็นไขมันด้วยซ้ำไป และอีกอันหนึ่งครับ นอนให้เพียงพอ 3 อย่างนี้ถ้าคุณอยากจะมีกล้ามเนื้อ weight training ทานโปรตีนให้เพียงพอ และนอนให้เพียงพอ นอนให้เพียงพอนะหมายถึง 6-9 ชั่วโมงต่อวันต่อคืนนะครับ เพราะการนอนเพียงพอเนี่ยร่างกายมันได้ฟื้นฟูเต็มที่ มีการเสริมสร้างเต็มที่ กล้ามเนื้อก็จะถูกเสริมสร้างได้อย่างเต็มที่ และกระบวนการการเผาผลาญไขมันก็จะสามารถทำได้อย่างเต็มที่เช่นกันนะครับ อันดับแรกนะสร้างกล้ามเนื้อ อันต่อมาครับ พยายามเพิ่มระบบเผาผลาญในร่างกายของเรา หรือว่า ramp up the metabolism ของเราให้ได้มากที่สุดนะครับ การจะ ramp up metabolism เนี่ย ส่วนหนึ่งเลยคือข้อแรกนั่นก็คือสร้างกล้ามเนื้อ แต่อันต่อมาครับ สร้างกล้ามเนื้ออย่างเดียว โดยธรรมชาติแล้วไขมันมันก็จะลดลงไปด้วย นั่นก็คือการลดไขมันนั่นเอง อันต่อมา พยายามทำตัวให้ active เข้าไว้นะครับ หมายความว่าคุณจะยืน คุณจะเดินทำสวนทำความสะอาดบ้านทำ chores ต่างๆ มันจะช่วยทำให้คุณมี ความ active physical activity ที่เพิ่มมากขึ้นในแต่ละวัน อันต่อมาครับ ถ้าจะ cardio ก็ทำเป็น interval โดยเฉพาะ high intensity interval training นะฮะ แล้วเช่นเดียวกัน คุณก็ต้องทานโปรตีนให้เพียงพอ มันก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มระบบเผาผลาญของคุณด้วยเช่นกันนะครับ เราก็เห็นแล้วว่าสิ่งที่เราต้องทำเนี่ย ถ้าเรานับจริงๆเนี่ย มีอะไรบ้าง การที่คุณจะเป็น fat burning machine ต้องมีกล้ามเนื้อ การที่คุณจะมีกล้ามเนื้อ มันก็จะแตกหน่อมา ทานโปรตีน เล่นเวท นอนให้เพียงพอ แล้วควบคู่ไปกับรากอื่นๆ high intensity interval training พยายามลดไขมันให้ได้มาก ทำตัวให้ active ตลอดเวลา เพราะว่าการออกกำลังกายนี่คือส่วนหนึ่ง physical activity คือส่วนหนึ่ง มันมีความแตกต่างกันนะครับ 2 อันนี้ การออกกำลังกายมันอยู่ under physical activity แต่ physical activity ไม่ใช่การออกกำลังกาย หมายความว่า การออกกำลังกายเนี่ยคือการขยับร่างกายที่มีแบบแผน โดย Physical Activity เป็นการขยับร่างกายที่ไม่มีแบบแผน มีอะไรบ้างที่เป็น Physical Activity ที่เราบอกไปเลย คุณเดินจากรถไปทำงาน คุณเดินจาก ชั้นล่างขึ้นไปชั้นบน คุณเดินจากที่บ้านไปที่ทำงาน คุณปั่นจักรยานต่างๆ เหล่านี้มันเป็นการขยับร่างกายที่ไม่ได้มีแบบแผน คุณทำสวน คุณทำความสะอาดบ้าน สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีแบบแผน มันไม่มีว่าวันนี้ฉันล้างจาน ฉันจะหมุนแขนฉันให้ได้4เซต เซตละ15 ครั้ง อันนี้คือมันไม่ได้มีใครตั้งใจแบบนี้นะครับ หรือว่าตั้งใจอันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ว่าจริงๆแล้ว Physical Activity มันเป็นแบบนี้ และ Exercise มันคือการที่วันนี้ฉันจะไปวิ่ง 5 กิโลเพื่อฝึกระบบหายใจของฉัน วันนี้ฉันจะเล่น weight training 8-12 ท่า ท่าละ 1-3 เซต เซตละ 8-12 ครั้ง เพื่อสร้างกล้ามเนื้อทั่วทั้งทุกส่วนในร่างกายของเรา อันนี้คือการขยับร่างกายที่มีแบบแผนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการพูดแบบยืดเยื้อแล้วก็ให้เข้าใจง่ายๆ ให้แบบแล้วบอกสักทีสิว่า ถ้าฉันเป็น Fat Burning Machine แล้ว ฉันจะต้องทำอะไรอีก ฉันจะต้องทำอะไรบ้าง ในการลดไขมันให้ได้ยั่งยืนนะครับ แน่นอนว่าคำว่ายั่งยืนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องถามตัวเองก่อนว่า วันนี้นับไปอีก 6 เดือนเป็นอย่างน้อย นับไปอีก 1 ปี คุณยังจะสามารถทำตามรูปแบบที่คุณเริ่มได้หรือเปล่า ยกตัวอย่างแล้วกัน ถ้าวันนี้คุณจะทำ intermittent fasting อีก 6 เดือนถามตัวเอง คุณจะ fast ด้วยวิธีเนี้ยไปได้ไหมอีก 6 เดือน ถ้าไม่ได้ คุณอาจจะไม่ควรเริ่ม เพราะว่ามันเริ่มไปแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ เริ่มไปทำไป หยุดทำ เริ่มเริ่มหยุด เริ่มเริ่มหยุด มันก็จะเป็นแบบนี้ เป็น cycle ของ diet cycle วนแบบนี้ ซึ่ง diet cycle ก็จะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่เราจะไปพูดกันที่มีความเกี่ยวโยงกับโยโย่นะครับ อันนี้อดใจรอนิดนึงนะครับ เป็น EP ต่อๆไป หรือถ้าคุณรู้สึกว่าฉันจะลดน้ำหนักด้วยการอดมื้อเย็น อดขนม คุณทำได้ไหมอีก 6 เดือน ถ้ารู้ว่าตัวเองมีสังคมตอนเย็นมากๆ ถ้ารู้ว่าตัวเองชอบทานขนมมากๆ มันไม่เหมาะกับเราแน่นอน เพราะคุณจะรู้สึกเครียดและเกิดการ ตะบะแตกได้ หรือว่ากินอะไรเยอะเกินไปก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่เหมาะสม รูปแบบการออกกำลังกาย ถ้าคุณเริ่มวันนี้ด้วยการฉันจะไปวิ่งที่สวนลุมทุกวันวันละ10กิโล ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยอีก6เดือนฉันจะวิ่ง10กิโลได้หรือเปล่า ไม่ได้อะ ก็อาจจะไม่ควรเริ่ม อาจจะบอกแต่ถ้าฉันปรับเป็นวิ่งสัก1กิโลทุกวัน weight training อีกสัก30นาทีทุกวันฉันทำได้นะ อันนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่เหมาะสมมากกว่า นั่นคือความหมายของคำว่ายั่งยืนและมั่นคงนะครับ คือมองและถามตัวเองเลยว่าอีก6เดือนทำได้ไหม อีก1ปีทำได้หรือเปล่า แต่ถ้าจะให้ปิดท้ายและบอกถึงสูตรสำเร็จนะครับ เป็น recipe เลยในการดูแล ลดไขมันลดน้ำหนักของเรา ทุกคนชอบอยู่แล้วครับว่า บอกฉันมาเลยว่าฉันจะต้องทำอะไรบ้าง 1 2 3 4 เหมาะหรือไม่เหมาะกับตัวเองอันนี้อีกเรื่องนึงนะชอบหรือไม่ชอบอีกเรื่องนึงนะครับแต่อย่างน้อยฉันอยากรู้ว่าฉันต้องทำอะไรบ้างและฉันจะทำตามหรือไม่ทำตามก็อีกเรื่องนึง สูตรสำเร็จครับ Weight Training Resistance Training อย่างน้อยสัปดาห์ละ 2-4 วัน กล้ามเนื้อทั่วทุกส่วนในร่างกายของเราอันที่1นะที่ต้องทำนะ คุณชอบ Weight Training หรือเปล่า ต้องถามตัวคุณเองคุณมีข้อมูลมาประกอบในการทำ Weight Training มากน้อยแค่ไหน ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามนะครับอันที่2ครับทานโปรตีนในแต่ละวันให้ได้ 1.4 ถึง 2.2 กรัมต่อน้ำหนักตัวกิโลกรัม ทานถึงหรือเปล่าตอนนี้โปรตีนในแต่ละวันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการที่เราจะมีการเสริมสร้างกล้ามเนื้อช่วยคุมความหิวและคุมน้ำหนักต่างๆนะครับเพราะโปรตีนมันทำให้อิ่มท้องมากกว่าแล้วก็มันช่วยทำให้ร่างกายมีการเผาผลาญมากขึ้น อันที่3ครับ นอนให้ได้ 6-8 หรือว่า 9 ชั่วโมงที่เราบอกไปต่อคืน นอนกี่โมงตื่นกี่โมงถ้าเรารู้แล้วว่าเรานอนได้เนี่ย เราจะต้องตื่นโดยไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกมันจะตื่นเป็นเวลาเดิมๆทุกวันถ้าเรานอนเป็นเวลาเดิมมันก็จะตื่นเป็นเวลาเดิมและก็นอนให้มีคุณภาพโดยที่ตื่นมาแล้วเราจะไม่ได้รู้สึกว่าเราง่วงนะฮะ และถ้า cardio นะครับก็ทำในรูปแบบ interval หรือว่า HIIT สัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง นะครับซึ่งหัวข้อ HIIT เราก็เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดลึกกันอีกนะครับเพราะว่าก็ยังมีหลายคนที่ยังเข้าใจผิดอยู่ว่า HIIT จริงๆแล้วมันคืออะไรบางคนคิดว่าCircuit Training คือ HIIT หรือเปล่าไม่ใช่ทำ Squat แล้วมาต่อด้วยท่า Plank มันไม่ใช่ HIIT นะครับมันคือ Circuit Training แต่ HIIT จริงๆมันหนักกว่าที่เราคิดไว้แต่ทุกคนสามารถทำได้เพราะความหนักของแต่ละคนต่างกันแต่จุดเริ่มต้นทุกคนสามารถเริ่มได้แล้วค่อยๆ progress ไปนะครับและเรทการลดน้ำหนักลดไขมันที่ดีควรจะอยู่ที่ประมาณ 1-3% ต่อเดือน ถ้าผมหนัก 80 ผมอยากจะลดน้ำหนักแต่ละเดือนเนี่ย ก็ประมาณ 0.8 กิโลต่อเดือนไม่ถึง1โลนะ 0.8 กิโลนะครับโดยเฉลี่ยหรืออาจจะ1กิโลแต่ละคนบวกลบไม่เหมือนกันนะครับก็ และนี่ทั้งหมดเนี่ยก็คือ สูตรสำเร็จแล้วกันนะครับในการที่จะลดไขมันลดน้ำหนักให้ได้ยั่งยืนนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าทุกครั้งที่เราน้ำหนักลดลงหรือน้ำหนักไม่ลดหรือน้ำหนักเพิ่มขึ้น ไม่จำเป็นเสมอไปว่าไขมันของเราจะลดตามหรือจะเพิ่มขึ้นตามบางคนพยายามลดน้ำหนักทำทุกอย่างน้ำหนักไม่ลดไขมันลดก็มี บางคน น้ำหนัก ลดไขมันลดด้วยก็มีบางคนน้ำหนักลดอย่างเดียวไขมันไม่ลดก็มีมันก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่เราแตกไว้ได้นั่นก็คือskinny fat นะครับหรือว่า โรคที่เป็นคนผอมแต่มีไขมันสะสมค่อนข้างมากนะครับที่เราจะไปคุยกันใน EP หน้าครับ หวังว่าวันนี้จะได้รายละเอียดข้อมูลนะครับในการที่จะไปเริ่ม ลดน้ำหนักลดไขมันให้ได้ผลอย่างระยะยาวจากสูตรสำเร็จที่เราให้ไปลองดูนะครับว่าทำได้ไหมแล้วเหมาะกับตัวเองไหมชอบไหม และเดี๋ยวเราเจอกันใน EP หน้าครับ ถ้าชอบข้อมูลในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ และ EP ต่อไปจะเป็นเนื้อหาอะไรก็สามารถแชร์มาได้นะครับ ว่าอยากจะรู้เรื่องอะไรหรืออยากจะคุยกันเรื่องอะไรครับ สวัสดีครับ